เอาไปต่อกันที่จังหวัดหนองคายค่ะ อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายเป็นพื้นที่อีกหม่องหนึ่งเนาะค่ะ ที่มีภูมิประเทศติดกับแม่น้ำโขง มีแนวเขาทอดยาวขนานไปกับแม่น้ำ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นพื้นที่ของ สปป.ลาว เฮ็ดให้มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม เป็นที่ประทับใจของนักท่องเที่ยวค่ะ แล้วก็ในเทื่อนี้เนาะค่ะ มีการจัดการแข่งขันกีฬาร่มร่อนค่ะ หรือว่าพาราได ขออภัยค่ะ พาราไกลดิ้งระดับนานาชาติเนาะค่ะ จัดขึ้นเป็นเทื่อที่ 6 แล้วค่ะ สิมีเสน่ห์ มีความสวยงาม เป็นจั่งใด สนุกสนานส่ำใด ติดตามจากรายงานพิเศษชุดนี้ค่ะ
เรืออากาศโทหญิงนันพัฒน์ พุทธชง สาวชัยภูมิวัย 34 ปี ดีกรีแชมป์โลกกีฬาร่มร่อน หรือพาราไกลดิ้ง 4 สมัยซ้อน เตรียมอุปกรณ์เพื่อร่วมการแข่งขันกีฬาร่มร่อนชิงแชมป์แห่งประเทศไทยและนานาชาติ สานสัมพันธ์อาเซียนครั้งที่ 6 ประจำปี 2565 ที่ผาตากเสื้อ อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย ซึ่งเป็นจุดหนึ่งที่มีทิศทางลมเหมาะแก่การแข่งขัน แถมยังมีทิวทัศน์ที่สวยงามของพื้นที่สองฝั่งโขงไทยลาว นอกจากนี้ยังได้รับความสนใจจากนักกีฬาทั่วประเทศเข้าร่วมการแข่งขันจำนวนมาก
ก็เป็นแชมป์โลกค่ะ ตั้งแต่ปี ขึ้นแรงกิ้งอันดับ 1 ของโลกตั้งแต่ปี 2013 ค่ะ 4 ปีติดต่อค่ะ แล้วก็มีรายการชิงแชมป์โลกปี 2015 ค่ะ แล้วก็ 2 ปีซ้อนเป็นปี 2017 ค่ะ แล้วก็ล่าสุดเป็นเหรียญทอง สองเหรียญทองเอเชียนเกมค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็ต้องพัฒนาตัวเองเรื่อยๆ ค่ะ ที่เขามาแซงเราได้ก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่เขาได้ฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่อง อย่างตอนนี้ของเราก็มีพักๆ ลงบ้างโดยช่วงโควิดอะค่ะ แต่ของเขาก็คือมีการจัดการแข่งขัน ใช่ค่ะ ต่อเนื่องค่ะ
การจัดการแข่งขันกีฬาร่มร่อน สมาคมกีฬาทางอากาศและการบินแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ จัดขึ้นในหลายพื้นที่ แต่ละพื้นที่มีความยากง่ายแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับภูมิประเทศ สำหรับอำเภอสังคมเป็นพื้นที่ที่มีความเหมาะสมสวยงาม มีการจัดการแข่งขันขึ้น ณ จุดนี้มาแล้ว 6 ปีซ้อน
สมาคมกีฬาทางอากาศได้แจ้งกับพวกเราว่า ไซต์บินหรือว่าสนามแข่งขันแห่งนี้เป็นสนามบิน เป็นสนามที่มีความสวยงามที่สุดแห่งหนึ่งในภูมิภาคนี้นะครับ และก็เป็นที่น่ายินดีนะครับ ทางสมาคมกีฬาทางอากาศแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ และก็จังหวัดหนองคาย อำเภอสังคมนะครับ ร่วมกับทุกภาคส่วนนะครับ ได้ ร่วมกันที่จะจัดตั้งโรงเรียนกีฬาทางอากาศขึ้นในพื้นที่อำเภอสังคม นั่นหมายความว่าถ้าหากว่าการจัดตั้งโรงเรียนกีฬาทางอากาศประสบความสำเร็จ จะส่งผลให้สถานที่อำเภอสังคมครับจะมีนักกีฬาทั้งในประเทศและต่างประเทศในอนาคตนะครับ ที่จะเข้ามาฝึกถ้าจะเข้ามาทำการแข่งขันเข้ามาฝึกซ้อมนะครับ ตลอดจนมีผู้ฝึกสอนอะไรต่างๆ เข้ามาในพื้นที่นะครับ จะส่งผลให้เศรษฐกิจการท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอสังคม มีความอยู่ดีกินดีขึ้น
กีฬาร่มร่อนเป็นกีฬาทางอากาศที่กำลังได้รับความนิยมสูงในต่างประเทศ อุปกรณ์การแข่งขันประกอบด้วย ร่มร่อน สายร่ม แถบผ้าที่ต่อจากสายพยุง และที่นั่งนักบิน นักกีฬาร่มร่อนของไทยก้าวไปถึงแชมป์โลกมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง แต่ยังไม่เป็นที่รู้จักมากนักในบ้านเรา ต่อมาพบว่าได้แพร่หลายในระดับเยาวชนมากขึ้น
กีฬาทางอากาศนะครับ สร้างอุปกรณ์มาแล้วก็มี theory มานะฮะทั้งหมด116 ปีนะครับ สหพันธ์โลกนะฮะตั้งมา 116 ปีแล้ว แต่ว่าประเทศไทยเพิ่งตั้งได้ 16 ปีนะฮะเขามีกันมา100 ปีแล้วนั้นเรามาทีหลังนะฮะแต่คิดว่าการบินเนี่ยนะฮะทุกคนบินได้หมดนะครับ เพราะเขาทำมาให้มนุษย์บินได้ แต่เราต้องศึกษาให้ถึงแก่นเขาจริง ๆนะครับ ว่าแก่นวิชามันมีอะไรบ้าง แล้วก็อะไรที่เป็นบวกอะไรที่เป็นลบ เราต้องจำนะฮะลบอย่าไปทำแล้วก็ทำที่มันเป็นบวกนะฮะมันก็จะได้กับตัวเราเอง เราบินนะเท้าพ้นพื้นนะฮะไม่มีอะไรที่มันแน่นอน100%เราต้องทำใจให้ได้นะครับ
นายกสมาคมกีฬาทางอากาศและการบินแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ฝากถึงผู้ที่สนใจในกีฬาชนิดนี้ว่า กีฬาร่มร่อนเป็นกีฬาที่สนุก แค่ร่อนมากลางอากาศเลียนแบบนกบินแค่นั้นก็มีความสุข แต่ก่อนจะเหินฟ้าก็ต้องมีการเรียนรู้ เพราะกีฬาที่ยืนอยู่บนความหวาดเสียวแบบนี้ ต้องฝึกฝนก่อนเพื่อความปลอดภัย และเสน่ห์ของกีฬาชนิดนี้ นอกจากความท้าทายแล้ว ยังมีความสวยงามที่เมื่อบินขึ้นฟ้าแล้วได้สัมผัสทิวทัศน์ โดยเฉพาะมุมมองสองแผ่นดินไทยลาวในมุมสูง เช่นที่อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายแห่งนี้ ชูชัยวงศ์พุทธถ่ายภาพ เนชนกชัยคำ ทีมข่าว NBT 11 ทีวีอีสาน รายงานจากอำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย